ออกมาแล้ว
พี่กระถินครับอยู่หรือเปล่าอ่ะ มีวันอยากเจออ่ะพี่
อยู่นี่อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ อยู่นี่
โอ้ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ
คนไหนวะ
นี่ไงพี่กระถิน
นี่ไงกระถินอยู่ในนี้ กระถินอยู่ในนี้อยู่ในนี้
เอา
นี่นี่ไงลงมาแล้ว
พี่เลยไปยิงเขาทำไมอ่ะ
สวัสดีคุณโท
กระถินกระถิน
ครับสวัสดีครับโอ้รักจริงเดี๋ยวนี้ใหญ่แต่
ทำไมมาใส่สีนี้ล่ะ
โตแล้วนะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่
เชฟเอ็กจับให้ใส่ชุดในสิ่งนี้ดิ
อ๋อ
ไปคุยดิไปคุยดิเขาอุตส่าห์
มาเที่ยวเหรอ
ใช่ครับมาเที่ยวมาหาเฮียเฉินนะแล้วพี่เอ็กเขาก็ให้จับให้จับใส่นี้ปุ๊บแล้วก็โดน แล้วก็เลยโดนกระทืบ
ลุกไอ้ลุก
กระถิน
กระถินไม่ไม่เข้ามาคุยกับโทนี่หน่อยเหรอเออกระถินไม่เข้ามาคุยกับโทนี่หน่อยเหรอ
ให้คุณโทนี่เดินมาแล้วกันกระถินขาแข็ง
ให้สอนแชร์วุฒิเปล่าที่บ้านจะได้มีแต้มธง
สามสอง
โอ้ย แซ่บซะด้วยค่ะแซ่บซะด้วย แซ่บซะด้วย
เดี๋ยวหมอ
ไม่อะไรวะน่ะ
ไม่ต้องต่อผมใช้อาวุธนั่นหรอกเพื่อเอาแต้มธงที่บ้านหรอก ผมว่าหัดหัดอาวุธหรือแบบว่าหัดใช้อาวุธมาเพื่อปกป้องคุณโดยเฉพาะไม่เอาแต้มธงมาดิ
โอ้ยน่ารัก
เพื่อเล็มเล็มปกป้องเองได้โทนี่
ก่อนปกปกป้องกระถินน่ะก็
ออกตัว
ตามมะนาวหน่อยไหมล่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมอาร์มครับผมเก็บเสียงคุณได้น่ะ
เก็บเสียงได้เหรอครับที่ไหนครับ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยแถวนี้แหละหน้าบ้านเนี่ย
อ๋องั้นปล่อยปล่อยเสียงเข้าไปครับอย่า
โอเคโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ฝาแฝดวันเนี้ย
ตายตายตาย
แต่แต่ทุกคนได้ยินหมดแล้วนะ
เหมือนต่อยไม่โดน
ใช่ครับ
คนนี้
ไอ้เหี้ยกูจะจะตายหาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
โดนกระทืบ
อ๋อคลิปเสียงคือคนนี้เหรอ
ใช่
ใช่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 
อาเฉินมาด้วยเหรอ
โอ้ยเขามาหากระถินถึงที่นี่เลยอ่ะ
ไม่ใช่เขามาทำธุระ
ไม่
เขามาหากระถิน
ไม่ เจม่าเขามาทำธุระกับ
พี่เขินว่า
ไม่ไม่
เดี๋ยวเขา
ไม่ใช่
เขินว่า
เดี๋ยว
เด็กเด็กเด็กเองอ่ะแซวออกหน้าเกินไป
คุณคุณเยอะเยอะตามคนอื่นเขา
โอ้โห
หน้าตาเป็นลิงก็เป็นทาซานนะเจ๊
เดี๋ยวบอสบอสบอสบอกว่าอย่าแซวออก
ไม่อยากเล่น
เออลืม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 บอกว่าอย่าแซวใช่ใช่
บอสที่อยู่ทำไม บอสที่อยู่
บรรยากาศมันพาไปนะ
อ๋อโอเคโอเค แต่ว่าระวังระวังอย่าใกล้หมาม้านะคะ เพราะว่าหมาม้าแบบคนค่อนข้างหลงเยอะอะค่ะ
ไม่ไม่แต่เขาเขาฉีดยาแล้ว
เราจะเปลี่ยนใจมาบ่อยไหมโทนี่หรือว่า
เราเพิ่งคุย
ฉีดยา
เมื่อวานเขามาแล้วอ่ะ
ดูดูเฮียเฉิน
ฉีดยาแล้วเนาะ
เพราะอันนี้มาช่วย
เลย
จริงๆเลมก็มีเรื่องจะคุยกับอาเฉินนะแต่ว่ายังไม่มียังไม่มีเวลาได้ไปเจอเขาเลยอะ
ใช่หรอก็
เรื่องพี่มาริอะที่เลมรู้มาก่อนหน้าเนี้ย
แม่เสียงโทนเปลี่ยน แต่ตอนนี้ซ้อมที่อยู่ดูไว้นะครับ
ฮะก็อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนเลมไปเจอเจมารีเขายังไม่ได้เข้าเลยไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ก็ใส่เสื้อดูไว้แล้วครับ
อ้าว
เขาลืมเล่าให้เลมฟังอ่ะเขาพอรู้มาอยู่ แต่เขาลืม
ดูดิ
ไม่แล้วแล้วแล้วคนแล้วคน
เข้าใจ
ไม่ไม่ไม่แล้วคือเข้าไปอยู่ในดูไว้ฐานะอะไรอ่ะ
ก็ฐานะคนในครอบครัวนะครับ
ในครอบครัวคือหมายถึงว่า
ใช่ครับ
หมายถึงว่าในฐานะแฟนอาเฉินเหรอ
ไม่ใช่ครับ ฐานะคนปกติ
โอเคนึกว่านึกว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมเพราะเห็นว่าเจมารีเขาเล่าอยู่ว่ามีคนชื่อพะโลมาด้วยไม่ใช่เหรอ
คนชื่อพาโลอ๋อ
ใช่
แต่คู่นั้นก็ ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ค่อยได้ถามเรื่องนั้นแต่ซอก็โอเคครับปกติดูแลดีเหมือนเดิม
อืม
ไม่ต้องห่วง
ดูแลพี่มารีด้วยแล้วกัน
ก็ตอนแรกไม่ได้อยู่แก๊งเดียวกันก็ดูแลไม่ได้แต่อันนี้อยู่ได้ละ
ครับผม
โอ้เสียงดุเชียร์ตอนนั้นคุณเมื่อกี้
ใช่แต่อยากอยากแนะนำโทนี่อย่างหนึ่งอ่ะว่า ชวนป่วยปีแปดกออ่ะดีนะ มันจะชุ่มคอ
เจ๊มาม่ายังไม่รู้จักเขาไปเซลเขาแบบนี้มันไม่ดี
ไม่ใช่ก็ทักเฉยๆเป็นห่วงเป็นห่วงสุขภาพ
เขาเป็นคนปากหมาแบบนี้แหละ
เขาบอกว่าทำไมทำไมน่ารักหน้าตาน่ารักทำไมปากไม่ค่อยดีเลยแต่หน้าตา
ไม่เป็นห่วงไงขอกอดหน่อยได้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
หน้าตาน่ารักกว่ากระถิ่นเยอะเลยครับ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
บอกว่าบาบูน่ารักกว่ากระถิ่นนะ
ดูด้วย ดูด้วยคุณอยู่คนเดียวนะตรงนี้มีกี่คนคุณดู
ดูด้วยยืนกับใครดูด้วย นี่ใหญ่สุด
ยืนกับใครยืนกับใคร
ผมกับพี่กระถินคนไหนน่ารักกว่ากันน่ะ
ขอบคุณเลย อาจารย์ตอนนี้ไงบ้าง
อะไรนะ
เราอันนี้อันนี้เราคุมเราคุมอยู่ปะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เราคุมอยู่
เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยแต่ว่า
มีเลมคิดดีๆ
มีกันและกันอ่ะเป็นพี่น้องกันอยู่ด้วยกันปกป้องกันและกัน
เชี่ย
ดีกว่าไปโดนคนเดียว
แล้วก็ถูก
เพราะก่อนหน้านั้นเราโดนคนเดียวมาโดยตลอด
มาถึงโดนอะไร
คนนี้น่าจะไม่รู้มั้งโดนอุ้มโดนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องคุณสมชายอ่ะ
ไม่รู้ดีกว่า
อืมก็นั่นแหละเอาเป็นว่าทุกวันนี้มีน้องๆแล้วก็โอเคแล้ว
อืมก็ดีมีน้องๆแต่ นี่กระถินอยู่
หยุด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 คุณไม่ไม่ต้องแบบคุณ
เอ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินผม
แล้วคุณแล้วคุณไม่ต้องแบบว่าเลี้ยวมาหากฐิน
ทำไมอ่ะก็ผมตั้งใจมาหาคุณเลยนะ
อุ้ย
น่ารักกระถินน่ะ
กระถินทำไมกระถินต้องยิ้มมุมปากอ่ะ ทำไมต้อง
ก็ตั้งใจมาหากฐินเลยนะ
โอ้ย
ถิ่นวัดไหนครับเนี่ย
น้อย
ปลอม ปลอมปลอม
แต่แต่เลมไปที่นู่นมานะเลมได้ยินมาว่าโทนี่คุยกับใครอยู่ไม่รู้ไม่ใช่หรอ
โทนี่คุยกับใครอยู่
อ่ามาให้ความหวังเพื่อเราลมๆแรงๆนะ
เดี๋ยวผมไม่ผมไม่ได้คุยกับใครด้วยอันนี้พูดก่อนแต่ แต่ผมกับกฐินก็ไม่ได้คุยกันอยู่ดี
ทำอะไรโดดลบทำไม
อืม
ดูมาดด้วยดูมาด
แต่เมื่อวานกฐินเพิ่งพูดเรื่องคุณอยู่ด้วย
ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออันนี้ก็พูดไปเรื่อยมั่วไม่ไม่ค่ะ
แบบ
อันนี้เรื่องจริงค่ะยืนยัน
ไม่มีอะไรค่ะเขา
แบบเขินโตบิดเลยอะไรเงี้ย
ชอบ
อือหืออื้อหือกฐินอื้อหือ
น่าจะ
ไม่เมื่อเมื่อวานเยอะเยอะเมื่อวานก็
เยอะเกิน
โทนี่อยู่เลยว่าเขาเก่งทุกเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอนตอนพี่อาร์มเปิดเปิดคลิปให้ฟังก็ยิ้มไม่ใช่เหรอ
ใช่ยิ้มใหญ่
ยิ้มไม่หยุดเลย
น้อยยิ้มใหญ่
เขาบอกว่าโทนี่เก่งปกป้องกฐินได้อะไรเงี้ยแต่ยังไม่เคยคุยกันจริงๆ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
พูดอย่างนั้นนะ
เยอะโคตรมั่ว
เขาบอกโทนี่เก่งทุกด้านต่อยตรงต่อยตีดูแลกฐินน่าจะได้อยู่
โอ้โหผมไม่ดูแลเขาหรอกครับให้เขาดูแลตัวเองดีกว่า
อุ้ย
ใช่
เยี่ยมครับ
คุณ
กดไลค์เลย
คุณ
เขาคุณกันด้วย
อะไรคุณ
อุ้ยน่ารักอะเรียกกัน
คุณน่ะ
คุณนะ
โอ้ย
คุณไข่ตุนค่ะคุณไข่
คุณเลม
พวกนี้ก็แซวกันยับเลย
คุณกฐินครับ
คุณเลม
ตอนแรกเลมก็ห้ามหรอกตอนเนี้ย
หลังๆเริ่มยุส่งแล้ว
นะคุณไข่ตุน
คิดถึงเหมือนกันครับคุณเลม
ไอ้ม็อกพาไปเอารถหน่อย
คันไหนตรงไหนอ๋อ
เราต้องสัมภาษณ์แล้วพี่อาร์ม
เป็นไงครับอยู่กับฟาเตส
อะไรนะ
ต้องสัมภาษณ์แล้ว
ตรงความลับหน่อยได้ไหมอยู่กับฟาเตสเขามีมีดกี่เล่มเหรอ
โห
จริงก็แก๊งเพื่อนๆกันแหละแต่ว่าอยากรู้ไง
ไม่ค่อยได้ดูเลยแต่รู้ว่าแก๊งเขาน้อยครับ
น้อยตรงไหนเยอะกว่าเลมอีกนะ
น้อย
เออเขาแก๊งเขาเยอะกว่าเลมนะ
สีชมพูด้วย
แก๊งแก๊งแก๊งใช่แก๊งเลมเนี่ยน้อยน้อยน่าจะน้อยพอๆกับ เจ เค อ่ะของเลมอ่ะแต่แก๊งอื่นคือแบบสี่สิบคนอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
ที่บ้านมันไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็เลยโดนกระทืบเยอะ
วันนี้คนน่าจะน้อยมั้ง
โดนโถมไปพี่
วันนี้น้อย
ปกติปกติ
ประมาณ สิบกว่าครับ
ตั้งตัวได้เยอะจัดเลย
ใช่พี่เอ็ก
คุณมันเป็นมันเป็นแบบนวงนวงไหมตอนที่คุณอยู่บ้านอ่ะ
ใช่นวงนวง
ความรู้สึกเหรอครับ
ความรู้สึกเหรอ
ความรู้สึก
แน่พี่ทีเราถามมาเนี่ย
มันจะเป็นความรักที่ถึงกับสุขนี่เหรอ
แล้วตอนนั้นใครมีข้าวไหมครับอยากตลก
หิวมันกันค่ะขอด้วยได้ไหมคะ
เอาข้าวเลยครับ
หก
ข้าวเลยขอใจครับ
หนึ่งหกศูนย์ค่ะ
คุณสรุปคุณมีข้าวไหมสี่สี่หกสี่หก
คุณสี่หกใช่ไหม
สักขีพยานพร้อมเลยอ่ะ
มีให้ข้าว
คุณรู้เปล่าว่ากินข้าวที่นี่มันต้องไปต้มมาม่าแล้วก็ไปซื้อน้ำส้มที่แปมนะตรงนู้นอ่ะ
พาไปดูไหมพาไปดูไหมเขาจะได้มีข้าวติดตัว
ไปแนะนำหน่อยไหมล่ะเออนี่คือเข้ามา
นี่นี่คุณคุณคุณเข้ามาคุณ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 เข้ามาคุณอาบน้ำหรือยังคุณรู้เปล่าว่าที่นี่เขาใช้สบู่อาบน้ำด้วยนะ
พาไปอาบน้ำด้วยอาพาไปอาบน้ำ
ไม่ใช่คุณเคยอาบน้ำกับเคยนอนของจริงหรือยัง
คืออะไรอ่ะ
มันต้อง
ยังไม่เคยได้เลยตัวละกินอะไรตัว
มันไปนอนที่เตียงมันก็มีอาบน้ำด้วย
ยังไม่อาบน้ำนี่เอง
ไอ้หลอดอาบน้ำในหลอดสีแดงใช่ไหมครับมันเต็มตลอดเวลามันเต็มนะเต็มเต็ม
ถ้าเต็มก็ไม่ต้อง
อ๋อเต็มอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ว่าอาบน้ำตลอดอยู่แล้วไม่เหมือนกระถินมันมันไม่ค่อยได้อาบ
อ๋อ
โอ้ยหยอกล้อ
งุย
อะไร
จังเลย
แต่ไอ้ที่เมื่อกี้ที่ผมพูดบอกว่าผมไม่เคยจะได้จะได้คุณพาไปเฉยๆแค่นี้ครับไม่ได้มี
อ๋ออ๋อมันเป็น
ถิ่นต้องพาไปแนะนำแล้ว
รู้ติดโควิดไปใกล้เขามาก
เอ้ยวันนี้ก็เสียอาการวันนี้กระถินเป็นอะไรตัวบิดบิด
ไม่
เอ้ยเราเราเราต้องแฮชแท็กแล้วปะเราต้องแฮชแท็กแล้วปะ
ไม่มีไม่อย่าอย่า
พี่พี่อาร์มเปิดเลยพี่
โท
อันนี้อันนี้คือเจ้าของแฮชแท็กถิ่นโท
นี่คุณไปไหนต่อ
ใช่
ใช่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 
กระซิบ
โทถิ่นโทถิ่น
ใช่ใช่
โอเคโอเค
พี่แบบดังทะลุมาถึงเราเลยอ่ะ
อืมเขาเขาไม่ได้ยินหรอกพี่กระซิบอยู่
นี่ที่ผมกระซิบนะพี่กระถินยิ้มอยู่หรือเปล่าใช่ป่ะยิ้มอยู่ไม่ยอมพูดไม่ยอมจา
น่าจะแก้มปีอ่ะ
มีเบอร์กันยังอ่ะไม่ได้เบอร์กันไว้หน่อยอ่ะ
แลกเบอร์ไว้ดิกระถิน
วันนี้เบอร์กระถินนะเบอร์กระถินเจ็ดศูนย์ห้าแปดเจ็ดหนึ่งเมมยัง
ก็คือทุกคนยกมือถือคืออะไรคะเมมเบอร์กระถินเนาะ
เออ
เมมเบอร์กระถินกันเนาะอายกก็ได้
อ่าตอบตอบโพสเจมาม่าน่ะ
อะไรอ่ะโปรเจมาม่าคืออะไร
คุณ
ว่าไงคุณ
คุณหรือเปล่าอ่ะ
ว่าติดต่อเฉยๆไม่ได้อะ
เบอร์ยัง
โหตอบไปตั้งนานเพิ่งขึ้นอย่างชอบ
ไม่หน่วงไม่หน่วง
ได้แล้วครับ
เลย
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วปกติกิจกรรมนี้มีมีบ่อยไหมครับ
ทุกวัน
ทุกวันเสาร์ครับ
ว่าวันศุกร์อ่ะจะเป็นวอลโรงเรียนไปจับโรงเรียนมายังอ่ะ
ยังไม่จับโรงเรียนเลยครับอยู่โรงเรียนอะไรกันบ้างหรืออยู่อยู่โรงเรียนกันหมดเลย
มีสาม
ไม่มันค้ากันหมดเลยมันค้ากันหมด
ต้องให้กระถินพาไป
แล้วก็อะไรนะ
คุณอยู่โรงเรียนอะไร
บีเอ็มให้ไหมพี่
ใช่กระถินต้องพาโทนี่ไปสุ่มแล้วล่ะ
อ๋อโทนี่ยังไม่มีโรงเรียนเหรอ
ยังไม่ยังไม่เคยสุ่มเลย
อ๋อคุณไม่ต้องเรียนหรอกมั้งกระถินว่า
เอื้อ
เรียบ
ร้อยตายคู่
สไนเปอร์
เอ้ยทำไมไม่เป็นพี่กระถินน่ะเอาพี่โดเล็ก
โดเล็กแล้ว
เขาแผงสอนผิดผิดที่หรือเปล่าเนี่ย
โรเล็ก
เรียบร้อย
ตื่นขึ้นมารับกันผมไม่เอานะ
เรียบร้อย
ใครทำว่า
มันรัก
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าไง
พักดับไปเลย
ชายไอ้
โรเล็กชุบได้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้แล้วหมด
มาแล้วมาแล้วมา
พี่เอ๊ขอเลือดด้วย
พี่คือทักลี่เอาง่ายๆก่อน
ไม่รู้
ให้จะเป็นทักลี่
คนรักเยอะครับที่
แผงสอนผิดนะพี่ผิดเอาใหม่อีกนัดนึง
ขายที่สิบเหรอ
บ้า
ผมละเก้าพี่
ผมผมเก้าเอสผมเก้าเอส
ตัวสองชั่วโมงให้กู
ไม่ไม่มีเก้าเอสอะ
สองชั่วโมง
เก้าคนละเก้าหรือเปล่าไอ้เก้า
เออประเทศลีกี่โมงนะครับ
เที่ยงคืนเที่ยงคืนอีกเอ้ยอีกชั่วโมงห้าชั่วโมงห้านาที
ของกูเก้านี้นี่ม็อก
อ๋อ
แล้วอันนี้อยู่โรงเรียนเดียวกันเกือบหมดเลยป่ะเรียนอยู่โรงเรียนอะไร
ไม่ไม่เรมอยู่โฮเซน
คละคละกันครับคละคละ
โอยะเยอะมากพี่
มีโอยะ
ไม่ไม่โอยะน้อยมาก
มันค้ากัน
ไม่โอยาแก๊งเราอะเยอะแต่จริงๆอะน้อย
นี่มากับใครหรือเปล่าอ่ะเหมือนโทนี่มากับใคร
ไปจับโรงเรียนไหม
มาใคร
อุ้ย
อะ
โทนี่มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับตอนตอนแรกมาแล้วก็เพื่อนไปเกิดที่บ้านแล้ว
อ๋อ
โดนต่อยเกือบตายครับเมื่อกี้มีคนหยุดต่อยให้ก่อนดี
ครับผมครับขอโทษครับ
นี่ไงโทนี่ต่อยเก่งอะมีใครอยากต่อยกับโทนี่เปล่า
ผมต่อยไม่เก่ง
ไม่เหรอ
ใช่
เมื่อกี้ผมเตะก่อน
คนต่อยเก่งต้องต้องเฮียเกียร์ครับ
เมื่อกี้อย่าอย่าเมินกระถินดิกระถินจะพาไปจับโรงเรียน
อ่ะนะครับไปจับโรงเรียน
ไม่ไม่ไม่คุยคุยก่อนก็ได้ค่ะคุยก่อน
เดี๋ยวเราคุยทีก็เราไปจับไปจับก่อนก็ได้
เออไปจับโรงเรียนเลยกระถิน
เขาไม่มีรถแล้วอ่ะรถมันไม่มา
นี่
อันนี้คุณรอเฮียด้วยใช่ไหมคุณรอเฮียด้วยใช่ไหม
เอามา ทีไปดิมาทีมาทีอยู่อ่ะ
เรื่องอยากจะคุยกับเฮียเฉินหรือเปล่า
จริงๆก็อยากคุยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรถ้าเจอหน้าเขาอ่ะกลัวจะไม่แค่อยากแค่คุยอะดิ
แค่คุยก็พอ
เลมเคยพูดกับเขาไปแล้วนะตั้งแต่ตอนที่สมัยเขาคบกับพี่มาริใหม่ๆอ่ะ
ที่โกรธเพราะเรื่องซ้อมมะลิตอนนั้นใช่ไหม
เรื่องอะไรนะ
เรื่องซ้อมมะลิตอนนั้นใช่ไหมที่
พี่ไม่มี
เขาไปรักษาตัว
ใช่
แค่คุยก็พอถ้าคุยอะแต่ถ้าสมมติถ้ากลัวคุยแล้วมันไม่ได้คุยก็ไม่ต้องคุยหรอก
ที่เราโกรธเพราะว่าเขาดูแลพี่มาริไม่ได้อะเพราะครั้งนี้ความคิดใครอะที่เอาพี่มาริกลับไปเป็นครอบครัวเนี่ย
ความคิดผมเองอะ
โทนี่คิดว่าจะดูแลพี่มาริได้จริงๆใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าดูแลได้หรือเปล่าแต่ที่วัดก็ไม่มีใครกล้าผมเลย
อืม
ไม่ต้องห่วง
คือเลมไม่ได้กลัวคนอื่นแต่เลมกลัวคนในดูไว้มากกว่า
คนในครอบครัวไม่ทำร้ายกันเองครับ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นโทนี่
ใช่ไหมล่ะเพราะเสาร์อาทิตย์ก็คงไม่จะทำร้ายตัวกันเองถูกไหม
มอกมีอ่ะมาม่าไหมอ่ะมีมาม่าไหม
ขอพี่เอิร์ธไป
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ไม่ต้องห่วงเรื่องซ้อเข้าใจครับตอนนั้นก็รู้สึกแย่เหมือนกัน
ถ้าโทนี่ยืนยันว่าแบบดูแลพี่มารีได้มันก็ไม่มีอะไรหรอก
สุดตัวเลยแหละไม่มีรอบสองเพราะรอบแรกมันดูแลไม่ได้ เข้าใจเข้าใจทั้งเรื่องทั้งกระถินเลย
อืม
แต่ก็ยังดีที่เขากลับมาถูกไหมล่ะ
ใช่
นะ
ผมมันตก
อะไรนะคะ
ไปเจอเขาบ้างนะ
เพิ่งไปเจอมาเอง
นั่นใคร
หันทางไหนอ่ะ
พอดีไปมิดไนท์ไง
ตัวนี้เหรอ
จากมิดไนท์ไหมนะ
ตัวนี้เหรอ
หันมานี่หันมาทางนี้
หวัดดีฮะ
สวัสดีฮะ
พี่โทนี่
หันมาหันมานี่
โอ้
โอเคหันตรงนี้หันตรงนี้
เอาเอาไอ้นี่
นะครับ พี่โทนี่พี่กฐินเอารถออกมาแล้ว
อะไรนะโทนี่
อย่าคิดเยอะ
เองเรียกพี่ไอ้นี่เหรอ
เข้าใจเข้าใจไว้เดี๋ยวคุยกันโอเคไหมแล้วสมมติถ้าพร้อมค่อยเราเปิดอกคุยกันเฉยๆก็ได้เราไม่ลงไม้ลงมืออ่ะอันนั้นค่อยว่ากันไปทีหลัง
อุ้ย
เพราะถ้าลงไม้ลงมือ
แต่จริงๆเราทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าทำแล้ว
ใช่
พี่มารีรู้ก็ไม่ดีอยู่ดีอะ
ไปเจอซอสตอนที่ซอสใส่เสื้อดูไว้บ้างสิจะได้รู้
แต่ไว้บินไป
ใช่ว่างๆก็ไป
อืม
ไอ้ม็อกอยู่แทบเท้าแล้ว
เดี๋ยวมา
โอเคจะเอาเบอร์เราไว้ไหมอะ
ได้
สองเจ็ดเก้าหกหกสาม
เบอร์โทรศัพท์ยาวเป็นจังที่นี่
สองเจ็ดเก้าหกหกสามแต่ที่นู่นมันมีขีดด้วยไม่ใช่เหรอเบอร์โทรศัพท์
เก้าไง
ไม่มี
เอาเหรอ
ไม่มีไม่มี
สองเจ็ดเก้าหกหกสามลงไปจำ
ถามถามชื่อมันไม่ตอบแล้วมันควักไม้อย่างเดียวเลย
กล้ามา
ข้อความไปก่อน
อินเทอร์ไปไหนวะ
เออพี่อีไปไหนอะ
มา
กระถินไปไหนอะเรียกกระถินมาเร็ว
ทำอะไรนะ
เขาอยู่
ไม่ได้ทำอะไร
คุยกันก่อนเลย
คุยเสร็จแล้วคุยเสร็จแล้วกระถินพาโทนี่ไปไอ้นี่เลยสู่โรงเรียน
เดี๋ยวมาคุยต่อ
หนูทำอะไร
ไว้เจอกันครับไว้เจอกันครับ
ไว้เจอกันครับไว้เจอกัน
ครับคุยครับไว้เจอกันครับ
ไว้เจอกันครับ